เมื่อนี้ขอดูแต่สี่โมงทุกคนเป่ามาลังไฟนะทุกคนเนาะเอาบัดลมมาปล่อยมันเฮือกใบๆนะทุกคนเนาะเดี๋ยวจากนั้นขอไปซืมาปาดก่อนแะเคือ่าทุกคนเ,นอ,เอ้ยเปล่าเวลาตาตีแล้วก็สิล้อร่างๆ,ๆให้มันสะอาดแล้วก็สิไปใส่เตาไฟทุกคนใส่ปีกใบก่อนทุกคนเลย อากทำกับสะพ <Idol> ัดลมมาเป่าเป่าเป่ามาเบิ่งปลากอนทุกคนเด้อซื้อสามสิบพันมีเอากินจนเมื่อเป็นตาสีลายเนาะทุกคนเนาะสิไปขางใส่ไฟทุกคนสิปิ้งใส่ผักเครือมาแกงเนี่ยนะสิบไปขามบนเขาทุกคนเนี่ยทางบนเขาเร่ข้าวเขาลีดอกสิบฝ่าบลังถด่างราซ้ำดวนไปดวนมาจนมันเบี้ยวปลายทุกคนเนยสิด่างพากลางนางปลาใบนาะทุกคนเนาะแล้วมาใส่ถ้วยใส่ถ้วยปลาใบเดี๋ยวกว่าก๋สิไปขว้า เออกลับไปเบิ่งปีงปลากคอยคืนทุกคนโอ้ยปีงปลาคอยซุกขอสิกี้บอกก่อนไปทานก่อนกสิมาสิเข่าทุกคนเลยเกสิกลับไปเบิ่งปีงปลาคืนสกี้บอกก่อนก่อนมันสุกทุกคนในแจ้งงานขอสิษีขวามาปีกใส่หม้อค้างทุกคนคอยขีคขาดเสียพนะทุกคนก็สิกลับไปช่วยเขาทุกคนเลยกลับไปกลับมาทุกคนเอ้ยเห็ดเปียกถูกไปถูกมาจนเหนื่อยจนพลางบริเลสเซ่อจากการแตกสมบัทองมาปิกลงโขกแล้วก็สิไปแก้อันลำลๆลำลำเขาบอกคืออันอมอขอภาษีตำเราทุกคนเนาะ จกนันหมอขก็โฟดอกกรติ่มาแค่งลงมมันทุยคนขาดไรคือประกวดประกียมโดยทุกคนหมอไฟตันตๆใส่กันเดยทุกคนเนี่ยมันยังหอมเด้อกี่มเสืร์มาแค่งออกก็มามวบขอแท่นทุกคนเลยนั่งจากนั้นขอระสิปร <Yes. S 1> ุงปรุงโดดมาทุกคนเอาไปนัวเอานปลาใส่ลังจากนันย่ายกซซีมซีมโอ้แซ่บแซ่บเราปร่เรมาเบ่งหมกบอซุกตัวย่งระเสรนคันชูขอเซาออกักเอานี้ออกร่างสิกลอกปลอกปอกได้ปะเอาบลกปลอกเียบรอย ลายเต๋อท er e ุกคนอันนี้กัซิมาซอยผักแพลวใส่นะทุกคนขาดผักแพลวอะไรแล้วมันหอมเลยทุกคนคันจะใส่ผักเพลียวใส่ผักแพลีมันจะเป็นเด็กกินทุกคนเลยเหนื่อยเห็ดไปเห็ดมาซ่าสีเลี่ยทุกคนเลยนั่งแจ๊กนั่งขอเสียไปใส่ถัทุกคนในเหตุรีลอยแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างสี่ละพักกินตับกระไรร้ายเสนีห